สวัสดีค่ะ แฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส มื้อนี้พี่น้อง มามื้อนี้ข้อยคิดอยากกินแกงเห็ด ข้อยใส่น้ำหลายหลาย เห็นใบยะนางมันมัดใหญ่ ข้อยก็เลยปั่นเอาซะเบิดเลย บ่ได้เหลือไว้งวดหน้าเลย บ่เป็นหยัง ใส่ไปโลด ข้อยเห็นเขาเจ้าไปเก็บเห็ดระโงกหลาย ข้อยคิดอยากกิน ข้อยก็เลยไปซื้อเห็ดอันนั้นมา เห็ดเฟียง <laughs> เห็ดเฟียงพี่น้อง บ่ซื้อหลายดอก เพราะว่าบ่มีผู้ใดกินนำ ลูกเต้าเดาได้ก็บ่กินนำข้อยจักคนดอก อันนี้ข้อยก็ตำ อิหยังเกาะ หอมแดงกับบักพริกลงไป เดือดแล้ว ใส่เห็ด บ่แกงหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าข้อยมักซดน้ำ ข้อยเลยใส่ซะบัก เพื่ออุ่นไปอุ่นมาเนาะ ล้นแล้วเด้บัดนี้ แกง ใส่บักบวบนำ จั่งซี้นะ คิดอยาก เห็นเขาเจ้าไปเก็บเห็ดหลายหลาย เข้าสมอง เสื่อมเข้าสมอง อยากกินเด้บัด เอาหม้อมาน้อยแท้ ใส่บักบวบน้ำสิบ่ล้นบ่จ๊ะ สี พี่น้อง ตักน้ำออกก่อนเด้อ มันสิล้น ว่าถ้าข้อยใส่อันบักบวบลงไปนี่ล้นแน่นอน แกงเห็ดใส่บักบวบ ปรุงเลยบัดนี้ ใส่ปลาร้านะจ๊ะ ปลาร้า 1 ช้อน บ่ใส่หลายดอก บ่มัก เวลาแกงบ่มักใส่ปลาแดกหลาย มักใส่ผงนัวหลายๆ ว่าซั้น แล้วก็บ่ปรุงหยังหลายดอกพี่น้อง ป้องปาย ตามสูตร สไตล์ไผสไตล์มัน นี่ แกงเห็ดเฟียงใส่บักบวบ ฉันมักแฮง คิดพ้อมื้อนั้นไปนอนเฝ้าอาอยู่โรงบาล เอ้ย แกงเห็ด แกงเห็ดใส่ผักขาอยู่ห้องแอร์ บัดคักตะนาย เอื้อยแกงไป เอื้อยแกงไปกินนำกันอยู่ห้องพิเศษ พยาบาลเข้ามา โอ้ เหม็นกุบเลย ใส่ผักขาพี่น้อง แกงเห็ดเฟียงนี่แหละ พุ้นนะ ล้นหม้อแล้วบัด เดี๋ยวมันก็ยุบ ต้องเฮ็ดหลายดอก บ่มีผู้ใดกินนำ อันนี้ก็หม้อบักใหญ่กินผู้เดียว มันเดือดก่อน ซิมก่อนเด้อบัด เดือดแล้ว พอดีเลย โอ้ จั่งใดนอน ใส่ลงไปบัด ไม่สามารถคนได้จ้ะ <laughs> ไม่สามารถคนได้พี่น้อง นี่เขาเจ้าแพ้เห็ดอันนี้ เอ้ย แพ้ผักขาอยู่บ่น้อ ไปแกงซุมื้อเด้ แกงลาว อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ซิมเบิ่ง แซ่บ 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 ปาดทิโธ่ คือแซ่บแท้ โอ้ย หล่น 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 ส่ำนี้แหละ เบาไฟลงแหน่จักหน่อย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง เสร็จแล้ว เฮ็ดเสร็จแล้วเนี่ย กินได้เลยจ้า บ๊ายบายจ้า